ำห่อหมก ปลาช่อนกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวนี้คั้นกะทิก่อนนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกนะคะ มีพริก มีกะปิ มีตะไคร้ มีหอมแดง มีกระชายค่ะ แล้วก็มี เกลือแกงนะคะ ใส่ไปนิดนึง เดี๋ยวเรามาตำให้ละเอียดนะคะ ส่วนผสมนะคะ ก็มีพริกแกงใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย ก็ ผักชีหั่นฝอยหั่นฝอยนะคะ ไปหน่อย หัวกะทินะคะ ใส่ไปนิดนึง หัวกะทิ แล้วก็หางกะทินะคะ ไข่ไก่สองไอ้ไข่เป็ดสองฟองนะคะ ใช้ไข่เป็ดสีจะสวยนะคะ มันจะมันอร่อยนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ชูรสค่ะ เสร็จแล้วใส่ปลานะคะ พอคนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนึง แล้วก็ใส่ผักไปเลยนะคะ ใส่ปลาแล้วก็ผักก็มีเนี่ยค่ะ หาได้ทั่วไป โหระพา นี่มีใบ ใบอะไรอะ ใบยอค่ะ วันนี้ได้ใบยอมาด้วย ใบยอมีอ่อนๆอยู่ก็เลยใส่ใบยอ ใบโหระพาแล้วก็ใบยอนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็คลุกให้เข้ากันแล้วก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาไปนึ่งนะคะ แล้วก็เอาปลาใส่หม้อนึ่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เสร็จแล้วเอาหัวหัวกะทินะคะ ราดข้างบนอีกทีนึง เสร็จแล้วเดี๋ยวไปให้พ่อกินนะคะ อ่ะ ป๋าลองชิมดิรสชาติเป็นยังไงห่อหมกปลาช่อนลองชิมก่อน ร้อนนะป๋า ป๋าก็ตักเนี่ยเนี่ยป๋า หนูอันนี้กระดูกแล้ว เปล่าก่อนนะ
นี่ก็เรียกอะไร
ใบใบนี่
ข้าวหมก
ห่อหมก
อ๋อ
ห่อหมกปลาช่อนอ่ะชิม
วิธีห่อหมก ปลาช่อน
เป็นไงรสชาติ
รสชาติอืมกลมกล่อมดีจังเลย อืม
เออ เนี่ยป่าต้องเอาที่มันเป็นแบบเนื้อเนื้อเออ อีกคำอีกคำอีกที
โอ้โหสุดเลยโอ้โห ไม่เชื่อลองมาลองดู โอ้ยแจ่มจริง
โอเค เดี๋ยวให้พ่อทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ